คุณปิ่นอยู่นี่เอง หาเสียตั้งนาน มีอะไรหรือคะ พี่ชายรองซื้อคุกกี้มาจากร้านฝรั่งเลยอยากให้คุณปิ่นชิม
ท่านหญิงเสวยไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ ต้องรอคุณหญิงปิ่นมาป้อน ถึงจะเสวยลง
ปริกพูดมากไปแล้ว
เพคะ เอางั้นปริกไปก่อนนะเพคะ
ชิมสิ อะไรนะ อนินทำอะไรเพคะ รูปปากคุณปิ่นน่ะ น่ารับประทานนัก ปากเลอะหมดแล้วเพคะ
อนิลอยู่ในสวนเพคะ ไม่ใช่ห้องบรรทม ไม่มีใครเห็นหรอกค่ะ มิมีผู้ใดเห็น แต่ปริกเห็นนะเพคะ
อันใดติดคอหรือปริก
รับชม The Loyal Pin ปิ่นภักดิ์ย้อนหลังทาง YouTube ได้ที่ช่อง Idol Factory Official.